มันขวาได้
มันกลัวทำไม
แม่น
โอ้โห ตีตีโอ้นี่นี่โอ้
ใช่
นี่นี่นี่ออกง่ายนี่นี่ บุรอดบุรอดรวยรวยรวย ไอ้มุน ว่าบ่เป็น
<laughs> คือข้างซ้ายผมก็ลอยผมก็โตบ่เป็นกัน
เฮ้ยเฮ็ดมันเลยโอ้นี่ขอกนี่ขอกไม้ได้นี่คนละขอกกับตัวปุ่น บุรอด อืมเอารถเอารถ เอาไว้เอารถเอาไว้บ่รถ
ครับ
เฮ็ดมันเฮ็ดมันโอ้ออกมาเด่น คนละขอกได้กับขอกหน่อยๆตัวไปปุ่น ตุ้ม มึงได้คลิปให้ขอขอหรือเปล่า เนี่ย
ท้ายท้าย
ผมตายเลย
บ่เฮ็ดปานสปินเนอร์เบดบ่
โอ้โหว่านั่งของโอ้ย ที่ของคือทำอะไร อ๋อเอาละบ่
เอา
ป้าพวกนี้บ่มักเหียสันโพดป้อนมักเหียปลอมบ่ก่อน
ผมก็ว่าซั่นน่ะปลาโดบ่จิบอะ
เห็นมัน หลอกก็ดีเลยว่ะ สู้นี่บ่ได้ขวกัน
พี่อีนึงยังไปไกลเลยครับ
พุ่นคลิปจะพุ่นแม่นอยู่พุ่นใกล้ๆพุ่นโอนจริง
อืม
ขวคือกันแน่น ถึงสวย
หัวแตก
เว้ยตีเส้น กอบมันคือบากันบาโดนเนี่ย
อุ้ยกัดแล้ว
สงสัย
อุ้ยส่งโดนโพดอุ้ย อุ้ย
โดนบ่
โดนครับโดน
บ่โดนมัน
ปลาโด
บ่จะเข้า เอาละครับเสียงโอ้ครับงัดประตูครับ นี่เตียงครับมันนี่ อยู่ครับอยู่ ใหญ่ของได้
โอ้
ใหญ่ของโอ้ โดนครับโดนทั้งเมื่อ เสียงใหญ่เพิ่น
ถ่ายคลิปไว้บ่วะ
อายุไออายุ ไอทายอายุ เอาวนต่อกัดมา ผมโหเพื่อนอยู่ไผ่อยู่ นี่เสียงเพิ่น ตัวเนี้ย ไม่เดียวละตัวนี้ ไม่เดียวนะคือ
โอ้ ถามดูดก่อน
ต่อไปก่อน นาทีหนึ่ง
มันจีบเราหันเนาะ
มันถึงคลิปเลยเนี่ยเย็นดิ เป็นยังไงล่ะมันก็ไกลเลยนะอุปสรรคแห่ง โอ้ย โอ้ย ไอ้ตัวไหวจะลงให้ได้
มันคือผู้เรียนนะ
มันสิรู้ที่มันแนวนั้น
เดี๋ยวสต็อปปิดกล่องไว้ก่อน
ที่ไปอะไร โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
เอาครับเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มามา เอาละครับเสี้ยนไง ใส่ซีครับมือนี้ ซ้ำกันก็ไหวเลยบัว
ท่านเห็นตัวอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
ใส่ซี บูยู โอ้บูยูใส่ซีขีบเลย ไปเมื่อเฮา
มันยังหัวจักขวม
ใส่ซีใส่ซี
ว้า
มัน
โอ้
ไปเยี่ยวกัน
น่าจะสามกว่าเนี่ยนะไอ้ โอ้
เรียบร้อยครับ
มันขึ้นจิ๊บนะครับผมก็ได้ตีโอ้ย ชะโดแรกของปี
เดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายวิดีโออยู่เอกเอก ได้แล้วได้แล้วนี่ แจ้งเสียเมื่อ เออ ตีมาถึง
โอ้
หน่อยน้อยหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว
ตีไปใหม่เดียวครับผมอายแล้วว่าเห็นมันขึ้นจิ๊บเนี่ยผมก็ได้ตีใส่ ใส่กับประมาณสามโลกว่าเนี่ยนะครับ ไปครับได้เฮ็ดสมเลย